นี่สภาพใหม่นะคะ วันนี้เรามากันอีกแล้วกับพี่ดาแล้วก็พี่บุ๋ม ไปเถอะ ไปขึ้นตรงนู้น ไปขึ้นตรงนู้น ไปขึ้นตรงนู้น
ขึ้นตรงนี้มั้งตรงนู้น ขึ้นตรงนู้นหมดเลยมั้ง ขึ้นลำนี้ด้วย
สองลำนี้สองลำนี้ แล้วก็สองลำนู้น
นี่ขึ้นอันนี้ใช่ไหม เออขึ้นนี้ ไอ้เกียร์หน้านี่มาพวกมาพวกคนเยอะ
ลุงเลิศสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้ วันนี้เรายังมาเจอกันอยู่ที่ทะเลน้อยครับ เพิ่งจะมาถึงเมื่อคืนนี้ก็เตรียมตัวก็จะมีถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กบ้างอะไรบ้าง วันนี้ ที่จะใช้ตัวหลักๆเลยวันนี้ก็คือ แดนเจอร์ แล้วก็อาจจะมี rigger บ้าง แต่วันนี้คันที่ผมมาใช้ก็คือ Shimano Zodias ครับ Zodias กับ Shimano Bantam ครับ วันนี้ใช้ชุดเทพๆออกมาเลยครับวันนี้ เพราะว่าค่อนข้างตีไกลเพราะมาครั้งที่แล้วโอกาสพลาดมันเยอะครับ ก็เลยวันนี้ก็ต้องเอาชุดเทพมา ชุดอ่าค่อนข้างราคาสูงหน่อย ก็จะเป็นเรื่องรอกกับเรื่องคัน คันนี้จะเป็น Conquest สองพันสิบหก รอกรอกเป็น Conquest สองพันสิบหกครับ เดี๋ยวนี้มาดูกันแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวไต่ไปเอาน้ำมันมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผลงานมาขนาดก็มีมา พี่ร้านกลับไม่ปล่อย
เนี่ยนะ
พี่พี่ดักกับพี่บุ๋มที่ออกคลิปผมคงเห็นกันครับ แล้วก็ ทางนู้นจะเป็น ทีมของฮันเตอร์ แล้วก็คนนู้นจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นจะเป็นอ่าทีมเจ๊กลัวครับ เจ๊กลัวเป็นอ่าอันนี้จะเป็นอ่าโปรลักษณะกบยางครับ นี่ก็จากค่ายฮันเตอร์ อันนี้จากร้านกลับไปปล่อยฟิชชิ่ง อันนี้สงขลานะครับ เดี๋ยวนี้เรา มาดูกันว่าทะเลน้อยจะทำเราผิดหวังเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับ พอมันเลย ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ด้วยครับ ไอ้ป๊อกครับ ไอ้ป๊อก แดนเจอร์ครับ รีบ อันตราย ป๊อกครับ มานิ่งๆครับเนียนๆไอ้ป๊อกครับ แดนเจอร์ครับ นะครับ ถ่ายรูปเอากลับมาถ่ายรูปนิดนึง
เหมือนปลาขึ้นกัดอะเธอ ใช่
โอ้โหหลุด โลโลปะ
โอ้
เดี๋ยวก็ช่อนใหญ่ครับ ช่อนมันล่มเลยครับ เห็นปะ ตรงตรงหน้าเลยครับเดี๋ยวนะ
โอ้ยสองโลได้มั้งเนี่ย
ได้ไหมขออนุญาต gripper ครับแป๊บนึงครับ นี้สะบัดอ่า ตัวนี้จะออกแบบมาแหวกแหวกน้ำหน่อยครับเพื่อจะ
ใหญ่มาก
ไม่ให้ปลามันกัดระแวงครับ เอา gripper ไว้ไหนเปิดมากก็ไม่ได้ฝนหล่นโทรศัพท์อีก หัวหลุดจังเลยวะ
น่าจะพูดอยู่นะ
gripper ก็ไม่มี
thirty ไม่น่าจะนะ
เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คืออันเนี้ยคือว่า gripper ผมไม่ได้เอาลงมาแน่เลย เพราะว่ามัน ไม่คิดนะ อ่ะ โอ้โห
ใหญ่มาก
ลูก
ตัวนี้ต้องมี โลครึ่งครับ แดนเจอร์ครับ โลครึ่ง กัดเต็มที่ครับตัวนี้ เต็มปากครับ แดนเจอร์ โลครึ่งได้ไหม โลครึ่งครับ
โลกว่าแน่นอน
โอ้โหกัดแดนเจอร์ดูครับตัวมาชัดเข้าไปเต็มเงี้ยงครับ ตัวนี้จะออกแบบมาอย่างอย่างที่บอกครับเพราะว่า ด้วย อ่าคุณลักษณะของมันอ่าพิเศษของมันก็คือ มันจะแทกน้ำมาแบบเรื่อยๆแบบว่าไม่แรงมากครับคือเหมือน แป๊ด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 มาครับเลื้อยมาแป๊ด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 เงี้ยครับทำให้ให้ปลาช่อนมันไม่ระแวงครับ เพราะว่าตอนช่วงนี้ครับที่ทะเลน้อยคนลงเยอะมากครับ คนลงมาตีปลาเยอะมากทำให้ปลาช่อนมันก็ เก่งขึ้น นะครับรู้จักเหยื่อมากขึ้น แล้วก็ค่อนข้างระแวงเราก็ต้องใช้เหยื่อที่ เหยื่อที่เราเราคาดกันว่ามันมันน่าจะ น่าจะใช้ได้ผล นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยครับ หนึ่งแต้มครับ เจอ เลยสะบัด
อย่ามัวอย่ามัวอย่าลง
แดนเจอร์ แดนเจอร์ครับ โอ้โห กัดไม่ระแวงจริงๆครับตัวนี้ วันนี้ power lift ที่ใช้ค่อนข้างจะดีหน่อยครับวันนี้ มาเล่นของแพงกันครับ Shimano Bantam ครับตัวนี้ครับ แทบไม่ต้องวัดเลยครับตัวนี้พอตีระยะระยะของมันได้จริงๆคือแทบไม่ต้องวัดเลยตัวนี้ครับ แต่ก็ค่อนข้างจะราคาสูงสักนิดนึงครับส่วนตัวนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับ บายอีเทิลนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับแล้วก็สำหรับกบตัวนี้ของผมเองครับ อาร์มันโด้ แดนเจอร์ เลยสะบัดนะครับ ทำจำหน่ายแล้วทั่วประเทศนะครับตัวนี้ ถ่ายรูปครับ
ปลาปลากัดปลาไล่ปลาไล่ปลาไล่ ใช่
อันนี้ไม่
กัด
ไม่เล็กนะ โอ้โหแดนเจอร์อีกแล้วครับท่าน คันแบนตัมสุดยอดครับ สุดยอดจริงคันตรงนี้ ต้องยอมรับนะครับ เพราะว่า เคยใช้แต่คันธรรมดาหลักแค่หลักแค่หลักพันตอนนี้ใช้หลักคันหลักหมื่น ดีจริงๆครับเพราะวัดนี่แบบโอกาสหลุดนี่น้อยมากเลยครับน้อยมากวันนี้กัดที่ว่ามีกัดไม่โดนหรือว่ากัดไม่โดนแล้วก็กัดหลุดจะน้อยมากวันนี้น่าจะแต้มเดียวครับกัดหน้าเรือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งมีแต้มหนึ่งกัดหน้าเรือ นี่ครับแดนเจอร์ครับเลื้อยสะบัดไม่ระแวงครับ เลื้อยสะบัด ยอดครับ ถ่ายรูปครับ
Yeah, I hear what you say, I see what you do. I know everything I need to know about you. And I want you to know that it's me. You wanna be my lover. La da da dee da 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 da. La.